อนคะบางคนน่ะบอกว่าอดีตเนี่ยมันเจ็บปวดมาก และอดีตมันฝังใจแต่เรื่องไม่ดี เรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆและอยากลืมอดีต อยากที่จะแบบว่าไม่คิดถึงมันแล้วก็ อยากจะ อยากจะทิ้งอดีตไป แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าอดีตที่เจ็บปวดอะสามารถที่จะเสริมแรงให้กลายเป็นความดีงามที่ยอดเยี่ยมที่เราจะไปต่อได้อย่างงดงามเลยค่ะทำไมรู้ไหมคะ เพราะว่า อดีตอะค่ะเราก็กลับเข้าไปให้ความหมายใหม่ ให้สิ่งที่ดีๆกับเรา แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ เพราะเราอะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเราเอง และนั่นก็ทำให้อดีตที่ยอดแย่กลายเป็นอดีตกลายเป็นอนาคตและปัจจุบันที่ยอดเยี่ยม แล้วก็อยู่ในใจเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นต้องลืมอดีตค่ะ แล้วบางคนบอกว่าลืมอดีตไปแล้ว คนเรามันมันจำอยู่อะค่ะในสิ่งที่ เป็นอดีตของเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอะค่ะ แต่สิ่งที่ไม่ดีเราสามารถสร้างให้เป็นดีด้วยการให้ความหมายใหม่กับมัน แล้วก็ให้กำลังใจใหม่กับ ตัวเรานะคะ และเราจะมีอดีตที่ยอดเยี่ยมและส่งพลังให้ไปต่อค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ Love love.